สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะวันเขียนเอาไว้ให้แล้วนะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ใครที่มีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในราศีธนูก็สามารถดูคลิปนี้ร่วมกันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรใช่ของธนูหรือเปล่า สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ วันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักยังไงก็ลองเช็คดูแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ชาวธนูเปิดไพ่มาแล้วนะ ในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ เรื่องเราสามารถที่จะสอดฝังกันได้เป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตดวงความรักกันดีกว่านะ ว่าในช่วงตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่มาแล้วในฝั่งของคุณนะคะ ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่8เหรียญ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสม่ำเสมออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือเปล่า บางท่านอาจจะเหมือนคนที่อยากจะก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินอยู่ในโลกส่วนตัวของเราใช้ชีวิตประจำวันของเราไปเรื่อยๆเนาะ คือหวานรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของเรา เคยรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกอยู่แบบนั้น บางท่านก็ยังให้ความสำคัญกับคนนั้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่าก่อนก็เป็นไปได้ เพราะว่าตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่คิงถือถ้วยหวานมองว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวธนูหลายๆท่านน่าจะมีความสับสนวาวุ่นนะคะ ใจหนึ่งมีความต้องการแต่อีกใจหนึ่งพยายามจะค้าน เหมือนมีความสับสนในตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เหมือนคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรักมากๆ หรืออาจจะมีความสำคัญมีอิทธิพลกับหัวใจของคุณมากๆในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะให้ความสำคัญกับเขาขนาดนั้น เพราะว่าบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกัน หรือคุณอาจจะรู้สึกเข็ดรู้สึกไม่โอเคอะไรบางอย่างในจุดนั้นก็ได้เนาะ ก็เลยเลือกที่จะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น หรือว่าหาอย่างอื่นทำมากกว่านะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการให้เราลองไปพูดไปคุยไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆก็ได้ ทีนี้มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับคนไกลนะคะ ระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยเนาะ หรือไม่ในช่วงนี้ชาวธนูหลายๆท่านอาจจะอยากโฟกัสเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองหรือการวางแผนที่เราอยากจะให้มันเป็นไปหลังจากนี้ก็ได้นะคะ เลยทำให้เราดูไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ขอหนึ่งใบให้8เหรียญค่ะ8เหรียญคืออะไรเอ่ย คนรักของชาวธนูถ้ารู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวธนูดูไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าดูเงียบๆไปในเรื่องความรักอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเพราะว่าจากหน้าไพ่ว่ามีความรู้สึกว่าชาวธนูหลายท่านอยู่ในช่วงที่มันมีจุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นอยากจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองอนาคตของตัวเองความมั่นคงของตัวเองก่อนนะ สี่ถ้วยนะคะมีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาไพ่ใต้สำรับขึ้นสี่ไม้เท้าหลายท่านลึกๆในใจอาจจะอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนาะหรือไม่เราอาจจะมีคนคนนี้ที่ยืนหนึ่งในใจของเราอยู่แล้วอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์ไกลๆกับเขา แต่ว่าสถานการณ์หลายๆอย่างในตอนนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจ แล้วคุณเองก็ไม่อยากจะสนใจด้วยเพราะว่ายังหาทางออกไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้บางท่านอาจจะมีจุดมุ่งหมายของการที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคงแต่สิ่งที่เป็นในตอนนี้เรายังดูล่องลอยอยู่ก็เป็นไปได้นะคะมาพร้อมกับไพ่5ดาบแล้วก็ไพ่9ไม้เท้ามีไพ่5ดาบปรากฏขึ้นมาหลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ว่าใครสักคนหนึ่งเขาเข้าใจคุณผิดนะหรืออาจจะเป็นลักษณะการที่ไม่ค่อยเข้าใจคุณสักเท่าไหร่นะคะคำพูดคำจาหรือการกระทำของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจได้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะให้คุณใจเย็นๆก่อนเพราะว่าบางทีสิ่งที่คุณได้รับมาพลังงานจากเขาคนนั้นน่ะมันอาจจะเกิดจากการที่เขาต้องการคุณมากๆก็ได้ มีไพ่9ไม้เท้าปรากฏขึ้นมานะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่อยากได้ต่อให้มันจะยับเยินย่ำแย่พังพินาศหรือไม่ได้ดั่งใจแค่ไหนก็แล้วแต่ก็อยากได้ซึ่งในขณะเดียวกันก็อาจจะซ้อนความระแวงไม่ไว้วางใจสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาก็อาจจะเป็นความขี้หึงขี้หวงหรือเป็นคำพูดตัดพ้อต่อว่าหรือการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะซึ่งจริงๆแล้วหวานมองว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณเหนื่อยล้ากับการที่คุณต้องอยู่ในวงโคจรแบบนี้ก็ได้นะคะเลยทำให้บางท่านเลือกที่จะ พาตัวเองออกไปไปอยู่ในโลกของเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำเนาะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงนี้มีไพ่8ถ้วย Justice 4เหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญ มีไพ่8ถ้วยเข้ามา8ถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปนะคะแต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากมากจนเกินไปไม่อยากให้อยู่ไม่อยู่ก็ได้คืออย่างที่ผมบอกแหละบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าใครสักคนหนึ่งเขาจะส่งพลังงานอะไรบางอย่างมาหาคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจนะรู้สึกเหมือนอ่ะโอเคแล้วแต่อยากพูดอะไรก็พูดอยากให้ไปใช่ไหมอยากให้ไปก็ไป คือบางท่านอาจจะเหมือนตัดสินอะไรบางอย่างไปโดยที่เราไม่อยากจะมาคิดทบทวนอะไรมากมายนักนะคะในช่วงเวลานี้จริงๆช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและการเปลี่ยนแปลงนี้ บางท่านอาจจะเจอแบบกระทันหันแล้วก็สุดเหวี่ยงด้วย อะไรที่ไม่ควรอยู่มีเกณฑ์ต้องจบนะคะ อะไรที่โอเคอยู่ก็มีเกณฑ์ได้ไปต่อ แต่ว่าบางอย่างที่มันต้องจบในวันนี้ มันไม่ได้แปลว่ามันจะไปแล้วไปเลยนะ บางความสัมพันธ์อาจจะไปแล้วไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นคู่กันก็จะมีโอกาสได้กลับมานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้พยายามประคองสถานการณ์ไปก่อนดีกว่า ทั้งคุณแล้วก็ชาวสองเนาะ เพราะว่าถ้าทะเลาะกันขัดแย้งกันหรือมีปัญหาต่อกัน บางทีมันอาจจะกลายเป็นความ toxic แล้วยากเกินกว่าที่จะกลับมารื้อฟื้นกันได้อีกก็ได้นะ มีไพ่ Justice กับไพ่แปดถ้วยเข้ามา มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการคิดชั่งใจแล้วคิดว่าไปจากตรงนี้ดีกว่านะคะ มีไพ่สี่เหรียญเข้ามาพร้อมกับไพ่อัศวินถือเหรียญด้วยว่ามีความรู้สึกว่าชาวธนูหลายๆท่านจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วก็ คิดว่าพอดีกว่า ไม่อยากจะให้ความสำคัญให้ความสนใจ คือหวานมองว่าลึกๆในใจของคุณคุณยังมีเขาอยู่แหละ ยังมีเขาที่ยังสำคัญต่อใจของคุณอยู่อะแต่ว่าถ้าเขามีการกระทำหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยใจหรือว่าไม่สบายใจ คุณอาจจะเลือกตัดสินใจถอยออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณจะถอยหวานมองว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาไม่ได้อยากจะถอยเลยนะ เป็นไพ่สี่เหรียญกับไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ คนคนนี้อาจจะเหมือนคนที่มีความเอาแต่ใจโลกส่วนตัวสูง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อย่าให้เป็นแบบนั้น อย่าให้เป็นแบบนี้ ซึ่งหวานมองว่าสิ่งที่เขาเป็นน่ะ น่าจะเกิดจากการที่เขารักคุณมาก มากๆมากมากๆแล้วก็คาดหวังให้คุณได้ดั่งใจของเขา แล้วพอไม่ได้ก็อาจจะมีความเป็นเด็กน้อย งอแง งุ้งงิ้งอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนรู้สึกเหมือน ลำพังชีวิตของฉันมันก็ยากพอแล้วทำไมจะต้องมีปัญหากันด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ไพ่สรุปของคุณขึ้น3เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหันหน้าเข้าหากัน การพูดกันคุยกัน จากหน้าไพ่ที่ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้ชาวธนูหลายๆท่านจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เหมือนคุณจะมีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น คือบางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็พักไปก่อนยังไม่คุยดีกว่า แต่บางท่านถ้ามีโอกาสได้คุยหวานมองว่าคุณจะพยายามพูดในสิ่งที่อยู่ข้างในของคุณให้อีกฝั่งหนึ่งได้เข้าใจ เป็นการปรับจูนกัน และให้เขาเข้าใจคุณได้มากขึ้น แล้วก็ เดินตามเกมที่คุณวางหมากเอาไว้นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้3เหรียญหน่อยดีกว่า3เหรียญคืออะไรนะคะ ขอหนึ่งใบ3เหรียญค่ะ3เหรียญคืออะไรเอ่ย คิงถือเหรียญค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีไพ่3เหรียญกับไพ่คิงถือเหรียญเข้ามาหวานมองว่าชาวธนูเลือกที่จะพูดในสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ แต่บางอย่างที่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ คุณอาจจะ ปล่อยวางแล้วก็หันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่นที่ มีประโยชน์กับคุณมากกว่าเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณนะคะ เขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่ทำตัวลอยไปลอยมานะคะ เหมือนคนชิลๆสบายๆ อาจจะมีการที่เขาลองไปพูดไปคุยหรือว่าบริหารเสน่ห์ของตัวเอง อาจจะมีจุดหนึ่งเหมือนกันที่เขาพยายามจะทำตัวเหมือนคนที่เสน่ห์แรง friendly อัธยาศัยดีเนาะ แต่ว่าบางทีอาจจะแค่กลบเกลื่อน ส่วนลึกๆในใจก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบอัศวินถือเหรียญหน่อย อัศวินถือเหรียญคืออะไรเอ่ย Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6ถ้วย นั่นแหละอย่างที่ผมบอก แค่ภายนอกที่พยายามจะ friendly อัธยาศัยดีบริหารเสน่ห์ของตัวเอง อาจจะทำเพราะว่าประชดประชันหรือต้องการที่จะดึงดูด ความสนใจจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่ Strength นะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความดื้อดึงด้วย หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันค่อนข้างเยอะ แต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความดื้อ ดื้อแล้วก็อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ การกระทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างก็เลยออกมาบางทีอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่รู้สึกลึกๆในใจเนาะ ถ้าสองสถานการณ์นี้มาลิงก์กัน บางทีเขาอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีต่อใจของคุณ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่างั้นฉันพอดีกว่า ถ้าจะเอาแบบนี้อยากได้แบบนี้ ตามสบาย แต่ว่าบางทีสิ่งที่เขาทำอาจจะเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจ หรือว่าต้องการให้คุณหันไปให้ความสำคัญกับเขามากขึ้นก็ได้ ยังไงก็อย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจละกันนะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่4ดาบนะคะ 3 ดาบ The Star แล้วก็ 7 ดาบ มีไพ่7ดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขาน่าจะมีความละล้าละลังหนักมากเลยนะ เหมือนคนที่รู้สึกถอดใจนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตัดใจไม่ได้ ยังมีความละล้าละลัง ยังมีความต้องการอยู่ หรือไม่ในความสัมพันธ์นี้ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งทำตัวลับๆล่อๆระแวงไม่ไว้วางใจ คือเขาอาจจะมีความระแวงไม่ไว้วางใจอีกฝั่งหนึ่ง หรือเขาอาจจะทำตัวให้ไม่น่าไว้วางใจซะเองก็ได้นะคะในช่วงที่ผ่านมา แต่วันมองว่าน่าจะเป็นความสับสนของเขาที่เกิดขึ้นมากกว่าเนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้7ดาบหน่อยว่า7ดาบคืออะไรนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็บางทีซับซ้อนจนตัวเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ The Sun บางท่านอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงและมีคนรู้จักค่อนข้างเยอะเนาะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรศพกัน แล้วก็ The Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ไพ่ใต้สำรับขึ้น5เหรียญนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นในใจ ถ้าใครสักคนหนึ่งห่างกับเขา ไม่มีเวลาให้เขา ไม่ได้มาสนใจเขา เขาคงอยู่ในจุดที่เขามีความว้าวุ่นหนักมากนะคะ แล้วก็มีความกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเป็นความ toxic อยากพูด อยากคุย อยากพบ อยากเจออยากสัมผัส อยากนู่นนี่นั่น อยากได้รับความสำคัญจากอีกฝั่งหนึ่งอะมันก็เลยทำให้บางทีเขาจะเหมือนคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ หรือถ้าเป็นเขาที่ทำตัวลับๆล่อๆ บางทีในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีประเด็นในเรื่องของชู้สาว หรืออาจจะ มีอะไรบางอย่างที่เขาแอบซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ The Star เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกุมและลัคนากุมเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงนะคะ มีไพ่ The Star เข้ามาเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อม หรืออาจจะเป็นสภาพจิตใจที่ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นั่นแหละที่ผมบอกไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยก็จริง แต่ว่ารู้สึกว่าแบบไม่ได้เห็นถึงความสุขอยู่ในไพ่ฝั่งของเขาเลย มันเป็นแค่การพยายามจะทำตัวชิลๆกลบเกลื่อนความรู้สึกลึกๆในใจมากกว่า เปิดซองเข้ามาเป็นไพ่ Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูด้วยกันเองเนาะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยนะคะว่ามีความรู้สึกว่าลึกๆในใจของเขา เขามีคุณเป็นคนสำคัญสำหรับตัวของเขามากๆเลย ต่อให้เขาจะอยู่ในจุดที่เขาเบื่อหน่ายหรือว่ายากแค่ไหนก็แล้วแต่เหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่อยากปล่อยแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายเขาก็ตัดคุณออกไปจากใจไม่ได้ เหมือนเขายังไม่พร้อมสำหรับการที่จะ ทำอะไรให้มันชัดเจนขนาดนั้นเนาะมาพร้อมกับไพ่4ดาบแล้วก็ไพ่3ดาบนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกนะคะ ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น โดยที่ยังมีบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในใจเนาะเป็นปมเป็นแผลที่แทงหัวจิตหัวใจของเขาไพ่ในฝั่งของเขาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย ภายนอกของเขาอาจจะเหมือนคนที่ดูชิลๆนะ แต่ลึกๆในใจเหมือนคนที่มีความละล้าละลังเกิดขึ้นนะคะ ใจนึงก็อยากเคลียร์ตัดขาดให้มันจบไป เพราะว่าเขาเองก็คงจะ รู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ในสิ่งที่เขารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ แต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกรักมากๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดใจให้เด็ดขาดได้นะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานะคะ มีไพ่คิงถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ ตามมาด้วย5ดาบนะคะ6ไม้เท้าแล้วก็9ดาบมีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามาเหมือนขอนึงใบคิงถือถ้วยหน่อยว่าคิงถือถ้วยคืออะไรเนาะ2เหรียญ ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Empress นะคะ โอเคไพ่ฝั่งของเขาดูยึกยือจังเลยนะ เขาหวานรู้สึกว่าเขามีคนคนนี้ยืนหนึ่งในใจอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนที่เขาอยากจะประคับประคองแล้วก็เลี้ยงให้มันรอดปลอดภัยนั่นแหละแต่ว่าในขณะเดียวกันความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยทำให้ในบางทีเขาอยากจะลองให้โอกาสตัวเองลองมองหาอะไรใหม่ๆที่ดีกับตัวเองมากกว่าเนาะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาชื่นชมเขาให้ความสนใจเขาแล้วก็อาจจะมีบ้างที่เขาจะรู้สึกฟินกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ว่ามีไพ่5ดาบกับไพ่9ดาบเข้ามาด้วยคือคนที่เข้ามาอาจจะทำให้เขารู้สึกดีได้ในบางช่วงเวลาแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องการสุดท้ายก็ย้อนวนกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ยังคิดมากเป็นกังวลไม่สบายใจอยู่เหมือนเดิมเนาะช่วงนี้เขาอาจจะเป็นช่วงที่เขาดูเสน่ห์แรงมากขึ้นมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา อย่างที่ผมบอกนะคะ เขาอาจจะมีช่วงหลังการที่เขารู้สึกฟินที่มีคนสนใจให้ความสำคัญหรือว่าชื่นชม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่อินกับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ รู้สึกว่ายังไม่ได้เติมเต็มเท่าที่ใจของเขาต้องการขนาดนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหวานจะดูความรู้สึกของเขาหน่อยเนาะว่าในตอนนี้เขารู้สึกอย่างคุณบ้างนะคะ ชาวธนู เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของเขาจะเป็นเราก็ได้หรือไม่ใช่เราก็ได้นะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกันนะคะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนียวแน่น หรือว่าอยู่กันมาหลายปีไม่ว่าจะคบหรือไม่คบก็แล้วแต่เนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีความดีฟมีความลึกซึ้งอยู่ในนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะว่าอาจจะเพิ่งมาเจอกันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ผูกพันกัน จริงจังขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขามันเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เขาให้ความสำคัญเนาะ ก็ต้องมาดูแต่ละสถานะความสัมพันธ์นะคะ ว่าระหว่างเรากับเขามันไปไกลแค่ไหนนะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ เป็นการอ่านรวมๆ ซึ่งหวานไม่ได้แยกแต่ละสถานะความสัมพันธ์ให้เนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สามารถดูร่วมกันได้ทุกสถานะความสัมพันธ์เลย แต่ว่าคุณอาจจะต้องแยกแยะ ในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะคะ ชาวธนูเนาะ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ สิ่งที่เคยผ่านพ้นมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเนาะ แต่สำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยมีซัมติงกัน ไม่เคยมีความหลังครั้งเก่าต่อกัน บางทีเขาอาจจะยังมีใครบางคนที่เขายึดติดแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ1ถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย หรือเพิ่งมาเจอกัน เพิ่งได้ทำความรู้จักกัน เขาอาจจะยังมีใครบางคน แต่ว่าในขณะเดียวกันสำหรับคุณแล้ว เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ อาจจะยังไม่ได้ซีเรียสกับคุณขนาดนั้น ยังมองเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือก แต่ก็มองว่าคุณดูน่าสนใจ แล้วก็อยากจะลองทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นอยู่กันมาหลายปีหวานมองว่าเขายังรักคุณอยู่มากแหละ เพราะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏคุณยังมีความสำคัญกับเขามากๆเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านอาจจะเคยมีบาดแผลต่อกัน หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความหลังครั้งเก่า ที่มันอาจจะจบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว อาจจะเคยมีสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะ Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายก็ได้นะคะ แล้วก็ Queen ถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ อยู่ไกลกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยู่ไกลกันเขาอาจจะมีความคิดอยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณเหมือนกันนะ หรือไม่ในความสัมพันธ์นี้ลึกๆในใจของเขา เขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะรู้สึกว่าเส้นทางที่จะไปด้วยกันมันค่อนข้างยากเหลือเกิน มันอาจจะดูขรุขระรกรุงรัง หรือว่ามันไปแบบ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ยังอยากจะลองเสี่ยงท้าทายไปกับคุณอยู่เนาะ กับความรู้สึกของเขาลึกๆในใจนะคะ เหมือนเขายังคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ แล้วก็ยังมีความรู้สึกรัก รู้สึกที่ดีต่อคุณอยู่ด้วย แต่ในขณะเดียวกันมีไพ่ Justice กับไพ่ Queen ถือไม้เท้าเข้ามา เขาในตอนนี้ก็เหมือนคนที่ค่อนข้างอีโก้แรงเหมือนกัน หรือถ้าไม่ได้อีโก้แรงก็อาจจะงานหนักภาระเยอะเนาะ คือไพ่ Queen ถือไม้เท้าต้องบอกก่อนว่าเหมือนคนที่มีความใจร้อน มีความเอาแต่ใจขึ้นสุดลงสุดอยากได้ก็ต้องได้ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เวลาโมโหอะไรสักอย่างถ้าไม่ร้อนดังไฟก็แข็งเป็นหินเลย ซึ่งมาพร้อมกับไพ่ Justice เหมือนเขาพร้อมให้ตัดสินตลอดเวลา จากหน้าไพ่ที่ปรากฏไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมไพ่ของเขาถึงได้ดูยึกยือขนาดนั้น เพราะว่าพอมีอะไรบางอย่างไม่ได้ดั่งใจ เหมือนเขาอยากจะตัดจบ ตัดจบ ตัดจบ แต่สุดท้ายแล้ว ใจของเขาไม่ได้ตัดไปด้วย มันเป็นแค่อารมณ์ของเขาณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ กับความรู้สึกของเขาที่มีเหมือนเขามี passion กับคุณมากๆ จนทำให้เหมือนเขาเอาทุกอย่างที่เป็นคุณมาอยู่ในกระบวนการตัดสินของเขาหมดเลยนะคะ ชาวธนู เดี๋ยวดูซิว่าเขาในตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับพวกคุณบ้างนะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วย เขาอาจจะคิดว่าเขาเองก็ไม่ดีมากพอเหมือนกันนะ ความอีโก้ของเขาทำให้บางทีเขาอยากจะรักตัวเองมากกว่านี้ เวลาที่ความสัมพันธ์มีปัญหาหรือมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเขา แต่ว่าหัวใจของเขาไม่ได้อีโก้ตามขนาดนั้น มันยังมีความรู้สึกโหยหาและอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เดทค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาล ตำรวจทหาร หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้ หรือไม่ The Death นี่อาจจะหมายถึงคนรักเก่า บางท่านอาจจะเคยคบแล้วจบกันไป แล้วก็กลับมาคุยกัน หรืออาจจะหลังจากจบกันก็งงๆกันก็ได้นะคะมีไพ่ The Death เข้ามา บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ Wheel of Fortune เขาคงจะหายไปสักพักนะชาวธนู หรือถ้าเขาไม่หายไปเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณหายไป นานจังเลยนะ7ไม้เท้าค่ะ2ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้าโอเค ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่1ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้าในวงจรความสัมพันธ์นี้เป็นคุณที่เงียบๆกับเขาหายสาบสูญตัวเองไปหรือว่าไม่ได้มาสนใจอะไรเขามากมายไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เขาน่าจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาเหนื่อยมากนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนก็แล้วแต่เหมือนเขาเหนื่อยของเขาอยู่คนเดียวอะเหมือนเขารอคอยและคาดหวังอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างที่ใจของเขาต้องการแต่มันก็เหมือนเขาเหนื่อยของเขาอยู่คนเดียวเนาะแต่ว่าไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยับเยินย่ำแย่หรือว่าพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่นั่นแหละที่บอกแต่ว่าเขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่นะคะแต่ว่าถ้าในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่หายไปจากคุณ หวานมองว่าเขาอาจจะ อยากหายไปสักพักหนึ่งหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณ เขาอยากให้คุณหันมาสนใจเขาบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ไปสนใจแต่เรื่องอื่นๆ หรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ ชาวธนูเนาะ มาดูแนวโน้มกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะ จนทำให้มันเป็นความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แต่ว่า คนนึงอาจจะอยู่ในจุดที่เริ่มมีเหตุและผลละหวานมองว่าน่าจะเป็นคุณนะ ชาวธนูหลายๆท่านในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่หน่วงถึงขั้นที่เราจะแบบ ล้มระเนระนาดแบบในช่วงที่ผ่านมา คือเราเริ่มมีสติละ เอาสิ่งที่สำคัญก่อน บางอย่างที่ทำไปแล้วก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรเราอาจจะละไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย แต่กลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งของคุณที่เขาจะดูเหมือนกลายเป็นเด็กน้อยที่แบบอยากได้รับความสนใจหรืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นความคอนฟ lict กันก็ค่อยๆคุยกันเนาะ7ถ้วยนะคะ มีไพ่7ถ้วยเข้ามาบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ ยังมีความเป็นตัวเลือกทางเลือกซึ่งกันและกันอยู่นะคะ คือไพ่ใบนี้ข้อดีก็คือว่าก็ยังอยู่ในจุดที่น่าสนใจ คือยังไม่ได้คัดตกรอบ ยังอยู่ในรอบการแข่งขันอยู่เนาะ แต่จะได้แชมป์หรือเปล่าก็อาจจะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วเป็นคู่กันแล้วจริงจังกันแล้ว บางทีแพลนหลายๆอย่างที่วางเอาไว้มันอาจจะยังล่องลอยอยู่ในอากาศ ยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังความคิดที่ค่อนข้างฟุ้งเอาไว้ด้วยนะคะ ทั้งคุณและก็ชาวสองเลย เพราะว่าสิ่งที่ฟุ้งอยู่ในตอนนี้บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คิดหรือว่าจินตนาการขึ้นมาเองก็ได้นะ7เหรียญนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่คาดหวังและยังไม่ได้ตามหวังเนาะ พอไพ่ขึ้น7เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าลงทุนไปแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก 3ไม้เท้า ยังเป็นลักษณะของการรอคอยอยู่นะ บางท่านที่จบกันไปแล้ว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบๆกันไป หวานมองว่าต่อให้ในช่วงนี้มันจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่ว่า ก็ยังอยู่ในจุดที่ยังรอคอยกันอยู่นะคะ รอคอยการกลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยการกลับมาคืนดีกันก็ได้ ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนาะ 4ไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น5เหรียญ บางท่านอาจจะมีช่องว่างเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่สิ่งที่อยู่ลึกๆในใจผมมองว่าก็ยังแข็งแรงอยู่นะ เขาแนวโน้มอีกค่ะว่าเป็นยังไงอีกเอ่ย มีไพ่4ไม้เท้าเข้ามาบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะคะในช่วงนี้เนาะ สิ่งที่คาดหวังว่าอยากจะเจอกันนู่นนี่นั่น บางทีมันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใช้ความพยายาม ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่อาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะ2ดาบสับสนจังเลย อย่าเพิ่งคิดเยอะนะ3ดาบด้วย เพราะว่าบางทีอาจจะยังมีปัญหาที่ยังค้างคาอยู่นะคะ แล้วก็ อาจจะทำให้รู้สึกแย่รู้สึกเจ็บปวดอยู่เนาะ9ถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใต้สำรับขึ้น6ถ้วยนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงนี้หวานมองว่าหลายท่านน่ะ มันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่แย่ขนาดนั้น แต่แค่ปัญหาที่เคยมีมันก็ยังมีอยู่ พอปัญหาที่ยังมีมันยังมีอยู่ มันเลยกลายเป็นความสับสน เป็นความรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกไม่ปลอดภัย อยากจะเคลียร์มันไป แต่สุดท้ายมันก็ยังเคลียร์อะไรไม่ได้อยู่ดีเนาะ ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าการเคลียร์ในที่นี้มันเป็นการเคลียร์ที่เราตั้งใจอยากจะให้มันเป็นแบบไหน เพราะมาพร้อมกับไพ่อัศวินถือไม้เท้าบางทีอาจจะมาจากอารมณ์ และอาจจะทำให้ทุกอย่างมันพังไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ศรัทธาในคนรักของคุณด้วย บางท่านที่มีความขี้หึงขี้หวงระแวงไม่ไว้วางใจเพราะมีเวลาให้กันอะไรเงี้ย คือมันต้องศรัทธาในกันและกันนะคะ เชื่อมั่นในกันและกัน เวลาที่เรานั่งเรือไปด้วยกัน ถ้ามีคลื่นเข้ามา แล้วคนหนึ่งวีดวาดอะไรตลอดเวลา อีกคนหนึ่งก็จะ พายไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะไปด้วยกัน มันก็จะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ต้องเชื่อมั่นในกันและกันถึงจะไปกันได้รอดนะคะ หรืออาจจะเป็นการเชื่อมั่นเชื่อใจในจักรวาลในโชคชะตาของคุณว่าเขาจะประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้ามีอะไรที่ยากลำบาก อยากให้คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ชาวธนูและชาวสองเนาะ It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่คุณจะรัก to love นี่คือรักแท้ของคุณนะ หลายท่านพบเจอความรักที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีเท่านั้นนะคะ หลายๆอย่างมันต้องเป็นไปตามกระบวนการของมัน ความรักครั้งนี้ปลอดภัยค่ะ ไม่ใช่ไม่ปลอดภัย มันโอเคอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธนูหรือเป็นชาวสองก็แล้วแต่ อย่าเอาแต่คิดจิตตกอยู่ในที่ของเรา เปิดใจกว้างๆแล้วก็ทำความรู้จักกันเยอะๆ พยายามทำความเข้าใจกันเยอะๆ ความสัมพันธ์ที่มันโคลงเคลงในตอนนี้มันจะได้สามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนูและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ แต่อย่างที่ผมบอกแหละว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจบกันแยกกันห่างกัน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อยากให้คุณเข้าใจว่ามันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต ให้ทุกอย่างมันเป็นไป ถ้าเขาใช่เดี๋ยวก็กลับมา ถ้าเป็นคู่กันยังไงก็หนีกันไม่ได้ค่ะ ต่อให้ผ่านไปกี่รอบของการเจอคู่ยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเจอกันอยู่ดี ถ้าเป็นคู่กัน แต่ถ้าไม่ใช่มันก็อาจจะดีนะ ที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป จะได้แยกย้ายต่างคนต่างไปเจอคู่ ไปเจอความรักแท้ ไปเจอความรักที่ปลอดภัย ความรักที่ดีต่อใจของเรามากกว่าที่เคยเป็นนะคะ และสำหรับคนโสดฝากไว้เลยว่าลองหาเวลาไปเที่ยวดูปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งแหล่ได้แล้วเนาะ ไปเที่ยวแล้วก็มีศรัทธาในตัวเองว่าคุณสามารถมีความรักที่ดีได้ ความรักที่ดี ความรักที่ปลอดภัย ความรักที่จริงใจรอคอยคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะชาวราศีธนูและลัคนาธนูเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย